ครับ เพราะว่าพอดีไลฟ์สดแล้วก็เห็นอยู่ในช่องผมก็เลยถูก <laughs> ก็เลยฝากไว้พันหนึ่งครับผม
แอดชีเจ้าหาของมาขายร้าน
โอ้โหโพดเนาะ มองกินเขาอะไร
ป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หยังกินป้า
มกหน่อไม้กับลวกผัก
โอ้เจ้าโอ้ตายตายตายของแสบตัวนี้
เจียว อันจะปูใส่แล้วนุ
กินแนวบ่มีตะกะบ่มีกระอันบ่มีเลือด
แมนอย่าไปหาบ่อ้วน
ค่อยบ่อ้วนแม่นบ่
เอาสายไปปูพิงแดดเลยนะ
สาดมาเมนู
มองเขานั่งถ่าคุณ
ฮะ
มองเขานั่งถ่าอยู่พุ่น
โอ้ย
นี่ได้หัน เดี๋ยวแป๊บนึง
ล่ะ ไป
ตั้งไล่สดก่อน
บ่
เอาคือหายแล้ว
ไปเอาสาดมาให้เพิ่นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องนุดีดีจีจ้า นั่นล่ะเพิ่นสิกินบางนั้น นั่นล่ะเพิ่นกินบางนั้นล่ะ
โอ้ย
น่ากินมากๆครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งหมองกินข้าวเพิ่นเด้อครับเบิ้งเบิ้งเอารถ
โอ้ย
เห็ดคือ
เฮ้ย
ไม่รู้ตัวเท่าไหร่
น้าฟิง
เอาไปเขียนไว้
ดูที่กินข้าวนะครับ
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
เราเด็ดอะไรอ่ะ
ช็อตเด็ดนะครับ
เมื่อป้าแตนเอาข้าวมาให้ลุงใช่ไหม
หนาว
กินด้วยนะแต่แซ่บแซ่บพี่สะใภ้
ไอ้นี่อิ่มแล้วยัง
ยังแต่ที่ก็ไม่ได้กินเลย
เอาป้ามากินน้ำเพิ่นนะแม่ มองกินข้าวเพิ่นแม่
<laughs>
เฮียงโจ ครับนั่นแหละครับหมองว่างมกหน่อไม้ครับ
งานนี้ งานนี้มันแสนวิวแท้ๆ
เออ
โอ้ยไม่ทัน เฮ้ย ไม่ทัน
โอ้ได้มองคัก
นี่ครับที่รับประทานข้าวนะครับ
วิ่งไปเลย
ทันต้องทันช็อตเด็ด
ของลุงนะครับดูดูมีการทำประชดด้วยนะครับผมบุ้ยบุ้ยมองกินข้าว
แซ่บมากครับ
เราจะโดน เอฟ ซี บ่นไหมเนี่ย <laughs> ได้ลุงมา
กับเพิ่นเอาไปว่างไว้หันเนาะ
นี่แหละการทำงานต้อง
ไม่รู้อ่ะ บ่นก็บ่นลุงแล้วกันอย่ามาบ่นเรา
กินอยู่หน้างานเลยเขาเจ้ามา
สองล้าน อีกบ่นอมาสั่นวะบาสมองกินข้าวสองล้านอีกบ่นอมาสั่นวะ
ดู คือประหลาดเจียวบองมันล่วงลงไปเนี่ยมันคือคักใช่เนาะ
ว่านะ เอาเอาเอาเขาปิ้นเขาปิ้นดิบเขาปิ้น ภาพนี้เอาไว้แซวลุงมาสั่นวะ ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ
อ้าว เบอร์สองนะก็นะฮะก็
ต้นมะแข้งเขาเบิดหรือเปล่า
บรรยากาศยามเช้านะ
แข้ง
แข้งเขาตายดับเบิดหรือเปล่า
น่ะ
โอ้ตัดดิ่มเบิดเนาะ
ลอยไปแล้ว
ผู้ใดตัดครับ
ผมเนี่ยตัด
นั่น
ตัดอีก
นั่น
เพราะว่าเขาเทดินเนี่ยแม่
ว่า
ช่วงมองกองได้ผม
โอ้
เอาข้าวมาให้กันเลยอ้าวนั่งกินตรงนี้แหละ
โอ้แสบอีหลี
เอาใส่เพื่อน เขาใส่แบบไดทูน่ะ
เอาเจ้าคือโพดแต่บองตั้งเพี้ยนเพี้ยนอยู่กับทุกว่าตังโพดลูกหันแล้วแล้วเลยเลยน่ะ
เอาโถลงมามันแซ่บ
โอ้
พิชิตใส่เป็นอยู่บ่
ยเนาะ
พอพิชิต
โอ้ยหมุนหมุน
ยังก็ได้
ยอดแอดพุ่งได้มาสั่นนะ
แล้วพวกเขาวางไงครับก็
ก้มไงก้นมันเลยพี่โจ
ยังแด้เพิ่นนี่นะ
เดี๋ยวงายกันดูดิมันยังไงโอ
ดูก้นมันก่อ้นพอจะใส่ด้านหรือเปล่า
ใส่ทางนี้ใส่ทางนี้มันเดิมมันเดิมมันเดิม
โอ้แบบเดียวกัน แบบเดียวกัน
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่เสือค่อยทำไงวันนี้มา เอาออกก่อนโจ้มันเข้าไม่ได้ก็จะพยายาม
มันทอมันใหญ่โพดนะมันต้องลดทอบอ
ต้องตัดท่อออก
มันต้องลดทอเลยลุง
ตัดตัดออก
อ๋อ
ตัดอันนี้ออกเฮ็ดให้มันตั้งคือกันแล้วตัวนี้
อ๋อ
อันนั้นน่ะ
อันป้าสิเบิ่งอัน
นู้
ครับ
โอ้ยหนอพี่น้องเอ้ยท่านนะ
กินไปน้ำ
ไม่มีใครกล้ากินกับลุงท่านนะ
กินพ่อเพชรพ่อไปที่มือกับเพื่อน
เออ แล้วก็ไปจกบนโอ้ยมองโต๊ะกินเข่าวไหม
ตัวนี้น่าจะอยู่ข้างหลังตัวนี้ตัวนี้ข้างหลังตัวบนข้างหลัง
แม่
แมนครับ
ค่อยเขาสักครู่
แมนครับ
เนาะ
น้องฟ้ามันก็อยู่บน
อันนี้บ่ห้ำ
แมนครับ
แซ่บครับลุงลุงไหม
ตลับเม็ดมาวัด
ของใหม่ดิเนี่ย ของใหม่ครับผมของใหม่อ้าวกินข้าวพร้อมมาเนี่ยเฮ็ดไปพร้อมเว้อบรรยากาศ บรรยากาศการรับประทานข้าว
ตลับเมตร
ตลับเม็ดอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในรังไงก็มือแดงน้อยๆมือขึ้นเขาแบกมาน่ะ
กับเขาก็เป็นตะแสบที่ยังเบิดสภาพ
ป้ากินน้องบอก
อันนี้กับข้าวใครทำครับป้าแตนนะ
กับเขากับหมกน้ำใหม่ ลวกผัก
ยูทูบเบอร์กินด้วยกันเด้อยูทูบเบอร์เด้อ
ครับผม
เอากินด้วยกันมา
เบิดรสชาติ
เอามาจกเอามาจก
โอ้ยมีครับแล้วอ้าว
ใครไม่กินไม่มีคนติดตามเด้อ
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
อยู่หมองไหนบ่มีในรัง
เอาพี่เน่งนะพี่
เอาพี่เน่งไม่มีคนติดตามนะ unsub เลยนะครับผม
ในรังไม่มีเด้อตลับเมตร
บังกล้องผมแน่นอนป้า
เริ่มอัพอึ้งแล้ว
ป้ายืนบังกล้องครับ
ใส่แต่กล้อง
อยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นเราบ่เห็นเนาะ
สตั้งกล้องหน่อยกันเนาะ
เลยเลย
อ่ะนะพี่พี่พี่
เอาไว้หมองใด
ตรงนี้นะ
ตลับเมตรไม่เห็น
มันเหมือนกับมีคราบเลยนะ เอาจริง
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ดินลงใจนะมันเหมือนกับมีคราบเลยนะ
อย่าเสเบื้องไก่หลายคนสิอัน
เดี๋ยวเขาจะว่าลุงพลเปลี่ยนไป ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มันกินไข่
กินข้าวที่หน้างานเหมือนเดิม
มันกินไข่ไข่ไข่เจียวนั่นน่ะ
ไข่ดาวไข่ดาวจะบอกกับพูดถึงแล้ว
อันอันนี้โบแมนนะครับเป็น
ขอเก็บก่อนนะครับ
อันนั้นยังเป็นของ
กินข้าว
ยังไม่ได้ใส่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เองเดี๋ยวไม่ได้สับเพิ่ม
ครับอาชีพแซ่บบ่ครับ
สักคำหนึ่ง
อาชีพครับ
ครับผม
แซ่บบ่ครับ
เอ้ยจับเนาะเอามองนี่มันเป็นคราบคือคือป่ะ
ผมอิ่มแล้วครับคุณลุงครับ
ไอ้ที่บรรยาย
ผมกินแล้วพี่ยังไม่กินข้าว
ผมกินทั้งสองจานเลยเมื่อกี้ครับ
จริงเปล่า
จริงครับ กินสองจานเลยร้านปลาซอยยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลย
คุณจะพูดเมื่อกี้นะว่ากินสองจาน
โอ้
แล้วชิดกินกับอะไร
ลุงจะไม่กินข้าว
ลวกผักใช่ไหม
กินข้าวครับใครไม่กินผู้ติดตามไม่ขึ้นเด้อเพิ่นว่านั่น
มามาลุงจิมมี่มา
กลับกลับยังนักร้องกลับยัง
อ่านี่
ครูเพลงมาอีกนะครับ เมื่อเช้านี้
ได้
<laughs>
ผมกลัวข้าวเหนียวมันจะร่วงจังเลยอ่ะ
คือคือไม่มีเวลาร้องตอนเนี้ยคือต้องให้ครูเพลงกลับไปก่อนครับ เพราะว่าไม่เคยคุยกับผมอยู่ว่า
เอานิดนึงเดี๋ยว
อยากจะให้ผมร้องเพลง
กินข้าวเหนียวก็ยังดี
ออกกำลังกงกำลังกายแต่ว่า
ติดตามไปขึ้น
คนติดตามไม่ขึ้นกินแล้วนะครับเพื่อน
แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริง
นำไปแล้วครับครับพี่น้อง
ผมก็ อยากทำนู่นนี่ให้ท่านกลับเลย
ผมผมนั่งข้างหลังลุงได้ไหม
ซุปหน่อไม้นี่มันเหมือนมันมากเลยนะ
เหมือนมากเหมือนอะไรครับ
จะเล่าเฮ็ดหยัง
มันเหมือนซุปหน่อไม้มาก
มกหน่อไม้มกหน่อไม้
ๆเออหมกหน่อไม้
มันจะเห็นภาพแบบโอโอเคมาก
แล้วบรรยากาศเนี่ยใช่เลยข้างในเนี่ยอย่าว่าไม่เหมือนมันใช่เลย
มันก็มีอยู่แค่นี้ละคน
พอกินเสร็จทิ้งลงเงี้ยโอ้ยใช่เลยเนาะ
แซ่บได้เหรอลุง
อร่อยเยอะผม แล้วคุณจะไม่รังเกียจห้องน้ำ
แล้วคุณจะติดใจ
แล้วคุณจะชอบห้องน้ำ
ทำห้องน้ำปิด
ไปเจอห้องน้ำสวยๆเหมือนห้องน้ำที่ราคาเป็นล้านๆอ่ะ
นิกกี้เจ้าอย่ามาสะกิดเด้อ
เขาเข้าไปปุ๊บเขาอยากเอาเสื่อเอาหมอนไปนอนเลยนะ
นิกกี้เอาตับเพิ่มไหมลูกเอาตับเพิ่มไหม
เพราะถ้าหลังจากวันนี้แล้วเราจะไม่มีโอกาสมานั่งกินตรงนี้อีก
ครับผม
เพราะตรงนี้มันจะไม่ได้ผลถูกแล้ว
มีโอกาสเราต้องเฝ้า
ตอนนี้ทำต้องรีบกินนะนี่เขาเรียกอะไรนะคอนอะไรนะคอนอะไรนะอ๋อตัวเสียงนะ
ใครไม่กิน ยอด
ยอด
คนติดตามไม่ขึ้น
ยอดคนติดตามไม่ขึ้นนะครับ
อิ่มแล้วนะครับ
จริงๆนะ
ผมกินแล้วผมกินข้าวเหนียวไปหน่อย
ตอนไหน
จะล่วง
กินยังกินยัง
กินข้าวนะครับผม
ไอ้นี่
อย่าปากนะ
บานุ
ยังกินแล้ว
ซีร่วงหมดเลย
ต้องไหนครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวผมจับไปให้เอา
เราต้องกินน้ำกันนะครับเราต้องกินน้ำกัน
คือ
ชิมนะครับ
ในโพธิอ่ากินเยอะๆในโพธิโพธิมันเหมือนพยาธิไหม
ผม
เราต้องชิมครับ
ผมให้ดู
เถิงเนาะก็ได้จะกิน
ไม่
ไปกันใหญ่
บานุกินแล้วนะครับกินแล้วนะ
ใครก็กลัวยอดไม่ขึ้นต้องกิน
ผมน้ำเลย
แซ่บครับ
อร่อยเยอะผมดิตำแจ่วมะมะกอกเนี่ยไหมเนี่ย
โอ้ครับ
อยู่บ้านกกอกกินมะกอก
โถโถนะครับไม่ไม่กล้าพูดต่อนะครับโถ
แจ่วแซ่บปะ
นั่นแซ่บแล้วเนาะ
ตำนะ
มันอยู่ที่ฝีมือคนตำแมน
เจ้าว่าตำแซ่บเลยหมอนี่ใส่เมียงามแล้วนี่
ใช่ตำกินกับนึ่งไก่
หมอนี่ใส่เมียงาม
ใช่
หมอนี่
หน้ายังไม่เห็นเลยเป็นใคร
เดี๋ยวมันก็มี
แซ่บเกิดมาในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
แรกในชีวิต
ครั้งแรกแล้วขอให้เป็นครั้งเดียวไหม
ครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
ขอด้วยขอด้วย
โอกาสมีแล้วกินอีก
ผู้ติดตามทุกช่องเลยเนาะ
นี่แหละครับ
ขอได้
อร่อยพี่ชายเชื่อผมสองจานพี่เนี่ยต้องแปลออกก่อนแล้วมากินที่ใหม่
เอาออกตรงนี้เลยไหมครับ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มแล้วเดี๋ยวเพิ่งออกตอนนี้ผมผมกินข้าวอยู่
ลงถือแน่นๆหน่อยอยากถือแน่น
ไปครับหากินน้ำมาด้วยนี่
อืมอร่อย
แล้วพี่เน่งดูยังอะไรครับอยู่ไหน
อ๋อเป็นขนมครับ
อากาศดีจัดๆครับ อากาศดีโอ้ลุงยอดขึ้นเลยครับสามพันเลยครับตอนนี้ มาที่แรกพันกว่าครับ ยอดขึ้นเลยครับสามพัน
ตกใจเลยครับเพื่อนก็ยังตกใจ
ยอดขึ้นจริง
ผมบอกแล้วคุณดูเยอะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนไงคนอื่นเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยนไงใช่ปะ
แบบนี้ครับ
เรายังเป็นเหมือนเดิมเนาะพร้อมที่ไหนกินที่นั่นเหมือนเรา
สร้างบ้าน
ไปดำนา
กินกลางกันแท้หน้ากินเนอะ
ท่านมองใดก็ใส่มองนั้น
เออ ท่านมองไหนใส่มองนั้น
ลุงจิมมี่
ใช่ถูกต้อง เราจะไปเสแสร้งไม่ได้
ใช่
เราชอบ
มันไม่ใช่เราไง
ไม่ใช่เรา
ตัวต้นเราเป็นแบบนี้
ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละ
ต้นพริกเนี่ย ถ้าตัด ถ้าตัดกิ่งลงหน่อยนึงแล้วก็รดน้ำเนี่ยมันจะแตกยอดใหม่
แตกยอดเป็นเป็นมาอีก
เป็นว่าอย่างเนี่ยเนี่ยคือต่อยอด
ได้ยินบ่นุ
ได้ยินอยู่ครับ
เออเฮ็ดเฮ็ดบ่บัดนี้นุ
ได้ยินแต่มันไม่เคยทำ
เอาบ่จักไว้เนาะ บ่เคยเฮ็ด
นั่นแหละคือการต่อยอดเวลาทำทำอะไรที่เป็นโครงการของ เขาเรียกว่าโครงการพัฒนาเนาะ
อย่าจะต่อแต่ยอดเขาได้อเด้อ
ฮะ
ยอดเขายอดเขาห้ามตัดยอดเขา กำลังทางห่วงออกมาตัดยอดต่อยอดเพราะอะไร
ตัดออกแล้ว ต่อยอดมันยังแตกลายมันยังแตกออกลายเนาะ
อร่อยเชื่อผม
ครับคลิปนี้ก็
เอาต้องเอาเอาเอา
กดแชร์กด subscribe ช่องเรา
แต่นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขอจบคลิปแค่นี้นะฮะสำหรับอาหารเช้าลุงวันนี้นะครับที่โถส้วมนะครับขอบคุณครับ
กินแล้วไม่อยากหยุดเลยมันอร่อย น้ำเนี่ยครับ น้ำเปิดกินเลยก๊อกน้ำแร่ใช่น้ำนมเนี่ย
กองทำอะไรเนี่ย เอาตรงนี้เอาตรงนี้อีกแล้ว จะเฮ็ดไป เจ้าเนาะ เกี่ยวมาเกี่ยวมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งกินน้ำเบิ่งเบิ่งหมองกินน้ำ
นี่ครับ
กินน้ำก๊อก
อันนี้น้ำมาจากภูเขานะ
น้ำแร่ มองอย่างเดียวเลย
แนะนำนะใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้